รีวิวยิมในญี่ปุ่น สวัสดีค่ะซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะซนใช้บริการยิมด้วยเหตุที่ว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะกินเยอะมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกินกินนอนนอนจนเป็นโรคกระเพาะอาหารเนาะอาหารไม่ย่อยก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องมาออกกำลังกายบ้างเพื่อให้กระเพาะมันทำงานได้ตามปกติอะนะยิมที่ซนใช้บริการอะเป็นยิม 24 ชั่วโมง เราสามารถมาได้แบบว่าทั้งวันทั้งคืนจะมาอยู่ไม่กลับเล่นทั้งวันก็ได้นะ ค่าใช้บริการก็คิดเป็นวันต่อวันก็ได้ หรือว่าเราจะจ่ายเป็นรายเดือนก็ได้ตกที่ประมาณ 7,000 กว่าเยน ถ้าเราจะเล่นประจำเราก็มีเสียค่าสมาชิก 2,000 เยน แล้วก็ทำค่ากุญแจอีกประมาณ 5,000 เยนนะ รวมๆกันครั้งแรกที่มาเริ่มเล่นนะคะ จะเสียประมาณ 14,000 กว่าเยน แต่ถ้าเกิดว่าเดือนถัดไปเราก็จะเสียอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าเยนนะ แล้วพอดีตอนที่ซนไปสมัครเนี่ยมันมีโปรโมชั่นเดือนถัดไปคิดเพียง 2,000 เยนเท่านั้นซนก็เลยสมัครค่ะ แต่เดือนถัดไปก็จะเสียตามปกตินะ เอาละเราก็ต้องเล่นให้คุ้มนะ ทั้งปั่นทั้งวิ่งทั้งกล้ามขานู่นนี่นั่น เหนื่อยมากเหนื่อยจะเป็นลมเหนื่อยจะตายแล้ว แต่ก็แบบว่าฝืนมันเอาไว้ อาจจะงงๆหน่อยว่าทำไมเสื้อซนมันสลับสีกัน ก็คือคลิปที่ซนถ่ายอยู่นี้ก็ถ่ายมา 3 วันนะคะ เลยไม่เหมือนกันสักวันเลยมีทั้งเช้าแล้วก็เย็นด้วยหลังเลิกงาน เมื่อสมัยตอนที่ซนอยู่กับ host อะค่ะซนเดินประมาณวันละ6กิโลอะก็รู้สึกแบบชิลๆสบายๆนะไม่เป็นอะไร นี่ก็เลยคิดว่าเอาละเดี๋ยวครั้งนี้ซนจะวิ่งให้ได้ 6 กิโล นี่ก็เลยจัดไปค่ะ 1 ชั่วโมง 6 กิโลนิดๆ เผาผลาญไปประมาณ 300 กว่าแคลอรี่ เหนื่อยมากอะทำไมมันเหนื่อยได้ขนาดนี้ ตอนนั้นยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลย <laughs> แต่ก็รู้สึกดีใจนะที่สามารถทำให้มันสำเร็จตามเป้าหมายได้นะ ตอนอยู่ไทยซนก็ไม่เคยเข้ายิมมาก่อน พอมาอยู่ญี่ปุ่นก็รู้สึกแบบอะไรหลายๆอย่างก็ Amazing ไปหมดเลยค่ะ อย่างอันนี้เนี่ยตรงลู่วิ่งนะมันมีให้หนีบใช่ไหม มันคืออุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะ สมมุติถ้าเราลื่นหกล้มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดึงกระชากอันนี้ออกมาแล้วลู่วิ่งก็จะหยุดอัตโนมัติค่ะ แล้วก็จะมีเสียงติ๊ดๆด้วยนะร้องด้วย แล้วเราก็แปะไว้ไปที่เดิมได้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกตื่นตาตื่นใจก็คือตรงหน้าจอลู่วิ่งอะค่ะ มันมีภาพวิวเหมือนจำลองว่าเราเดินป่า แล้วยังมีเชื่อมต่อกับ Netflix ด้วยนะ หรือว่าเราจะดูทีวีก็ได้เป็นวาไรตี้อย่างเงี้ย แต่ส่วนก็เอาหูฟังมาเสียบแล้วล่ะภาพก็แอบกระตุกอยู่นะ สุดท้ายก็คือเล่นมือถือเหมือนเดิมแหละ ก็มีตู้น้ำด้วยนะ แต่ตู้น้ำก็แอบแพงนะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นที่อาบน้ำ อันนี้ห้องแต่งตัวพร้อมที่ห้องอาบน้ำเลย แล้วก็แยกส่วนกับห้องน้ำด้วยนะ ดูดีหรูหราอยู่นะ ถือว่าโอเคเลย ส่วนตรงเนี้ยคือแบบแปลกตาแปลกใจมาก มันเป็นที่ทำผิวสีแทนค่ะ นี่ก็สงสัยว่าเขานิยมกันเหรอ พอเล่นกล้ามแล้วก็คงอยากจะให้ตัวเองดูแบบเข้มๆแข็งแรงมั้ง เข้าเครื่อง 10 นาที 500 เยนนะอ๋อส่วนยิมที่เพื่อนซนใช้บริการอยู่จะตกเดือนละ 3,000 กว่าเยน เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เขาก็บอกว่าเขาก็ไปเล่นได้อาทิตย์ละวันนะ เพราะบางทีเขาก็ต้องมาทำงานใช่ปะ พอทำงานเสร็จกลับไปก็มันก็ปิดแล้วอะมันก็เล่นได้เฉพาะวันหยุดเนาะ มันก็แล้วแต่เงื่อนไขใครเงื่อนไขมันนะ แตกต่างกันไปนะคะ ส่วนก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยิมได้นานขนาดไหนนะ แต่มีความคิดที่ว่าจะ ไม่เล่นในช่วงหน้าหนาวนะ เพราะว่าเหมือนเอาตัวเองไปทรมานอะเพราะถ้าเกิดเราเล่นใช่ไหมกลับดึกๆ แล้วมันก็ต้องฝ่าความหนาวกลับบ้านอีก ก็เลยตั้งใจว่าจะหยุดเล่นในหน้าหนาวนะคะเอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตาเนะบาย ข้อดีของการออกกำลังกายก็คือ กินอะไรก็
อร่อย